เออไข่นกยูงกำลังฟัก โอ้นั่นนั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว เมื่อเช้าก็ฟองหนึ่ง เมื่อเช้าก็ฟองหนึ่ง กำลังโผล่หัว แล้วค่อยออกมา เดี๋ยวค่อยๆแข็งแรงดันตัวเองออกมา เร็วเร็วดันตัวเองออกมาเร็ว นะอย่าขี้เกียจดันตัวเองออกมาเร็ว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  อย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจ อ่าอีกตัวหนึ่งเขาไปเดินได้แล้วนะ ออกมาออกมาออกมา ออกมา อ่าจังหน่อยก็แข็งแรงแล้วเดี๋ยวก็ขนแห้งก็สวยแล้ว อันนี้สีดำ อีกตัวหนึ่งออกแดงแดง หัวออกมาแล้ว อีกประมาณ สองชั่วโมงก็ขนเริ่มแห้งแล้ว สองชั่วโมงขนแห้งก็จะแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง เอาละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ